สวัสดีครับลุงเขียววิถีอีสานครับผม ท่านมันนะครับผม มื้อนี้ อากาศตอนเช้าๆลมๆสิมาหาเนาะอยู่เนาะกินอยู่ที่ทำการ มาตึกแหอยู่หนองนี่แหละพี่น้อง มาทางนี้ก็เป็นน้องไม้ครับผมนี่ครับผม
นี่ครับผมหน่อไม้ครับผม
มื้อนี้สิพากันลงตึกแหเนาะน้องไม้เนาะ
ครับผม
หาปลาไปกิน
ครับผม
นี่ครับ นี่ก็กำลังเตรียมแหอันนี้แหเพิ่นนี่แหมาดเพิ่นได้เด่น แหน้องไม้นี่บ่มีผาดเพิ่นว่า
บ่ผ่านแล้วครับผม
ตอนนี้อากาศหนาวๆหนาวปานนี้เป็นจังไดหาวเลยนะบ่ต้องนั่นเด้อจอบมันขึ้นเด้อ
อ้าวแล้วครับผม
จอบมันขึ้นเนาะน้องไม้เนาะ
ครับผมก็ต้องสอบนะ
เดี๋ยวเสียวมุมใด
เอา ต้องล้างกลางเลยครับผม
เออเอา นี่ครับผม น้องไม้ก็ได้เตรียมแหอยู่พี่น้องเอ้ย
กำลังเตรียมอุปกรณ์นะครับผม
เบิ่งว่าสิหมานหรือบ่หมานเนาะได้จักโตก็เอาดอกน้องไม้
ครับผม เป็นตัว สองตัวเนาะ
เออ
ไปเอาเก่าเนาะครับผม
ครับผมครับผม
บอกว่าเนาะมันหนาวครับ ผมมันหนาวมือทางที่มันคันนะครับ
นี่ครับผมกำลังดอกไม้ก็เตรียมแล้วพี่น้อง อากาศลมๆมันคือบ่ขึ้นล่ะเฮ้อ มันสิมีบ่ล่ะมันบ่ขึ้นเนี่ย
มีบ่มีก็เสี่ยงเบิ่งแหละครับผม วัดล็อกนะครับผม
เอา มาแล้วเตรียมตัวแล้วพี่น้อง หนึ่ง สอง จั่ว <coughs> เอาผักบุ้งออกแน่น มันสิฆ่าผักบุ้งเปียบองก็ตีนเปียมันกวมผักบุ้งบ่หั่น เออ ดึงผักบุ้งออก
โอ้หนาวกันหนาวครับผม รถบ่ทางพุ่น เดี๋ยวพี่น้องเฮา
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ลุงเขียววิถีอีสานด้วยพี่น้อง ว่าลุงเขียวพาพี่พาน้องหาหยังเฮ็ดหยังให้พี่ให้น้องเบิ่ง มีตำบ่
เดี๋ยวสักครู่ครับผม มาจัดจ่าไว้ครับผม
คันตำปุ๊บน้องไม้ลงปั๊บเลยเด้พี่น้อง
ลงแล้วหนาววันนี้ครับผม แต่ว่าสิบ่คือแล้วหนาวปานนี้
ลมว่อยๆพี่น้องเอ้ย
โอ้ครับครับผักบุ้งเหรอครับผม
ไปแปลมุมไหนบาดมามุมพี่เด้อบาดคันบ่ถือกะ โอ้ไผบักใหญ่เลยพี่น้อง อยู่บ่อยู่อยู่บ่อยู่
ไปครับผม โอ้สงสัยสิบ่อยู่หรอกครับผม
เอาขึ้นมาแล้วพี่น้อง เอาขึ้นมาแล้วพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่งน้องไม้เอาขึ้นมาแล้วครับผม เอามาแล้วพี่น้อง จวดจ้าดมาแล้วพี่น้อง บ่มีจักโตพี่น้อง บ่มีจักโตพี่น้องมีแต่ผักบุ้งพี่น้อง
ผักบุ้งครับผม น่านี่จะผักบุ้งครับผม
โอ้คนเอาวานบ่ปิดผักบุ้งเนาะ
ครับผม
นี่ครับผมหลังจากมากอ่ะบาทที่สองสิมาเอาทางนี้พี่น้อง บาทบ่หันมีแต่ผักบุ้งพะนะอย่ามาพี่อีก อย่ามาไกลกันได้เพียมาเพียหมานบ่เนาะน้องใหม่เนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้หนอกไม้กันหนาวเหรอครับผม
เอาหนึ่งสอง จั่วว่าจะเรียกว่าปิดปลาผักบุ้งจักเถอะ
บ่ได้ธรรมดาโดดใส่กลางหนองคุณ
เตี้ย
ครับผม ธรรมดาดึกโดดความคุณเราใส่กลางหนอง
นี่ครับ
มันหนังปากกาลงครับผม เฮ็ดจังไดมันลมมันหนาวครับผม ธรรมดาโดดใส่กลางหนองคุณละ
เพิ่มกันไปเรื่อยเบิ่งบาดนี้เพียงใดสิมีจักโตบ่เนาะปลายังสิมีจักโตบ่เนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยคือสิเป็นบ่คือนะครับผม
บ่คือกันบ่
บ่คือครับผม
บ่ต่ำเลย
บ่ตำครับผม เจ้าลงไปตึงเลย ใจเพราะอยากโดดใส่กลางหนองมันใส่กันแดดๆร้อนๆ
<laughs>
โดดใส่กลางหนองนี่อันนี้มันหนาวแล้วโดดบ่ได้แล้ว
ซูนบ่
อย่าต่ำ ไปอยู่ป่ายังเท่านั้นอยู่บ่เท่านั้น หัวตื่นปลาผักบุ้งกับว่าเมียเอ้ย อยู่บ่เนาะ บัด ใจอยากโดดใส่กลางหนองพุ่นแล้วมันแดดร้อนๆเด้อใส่กลางหนอง
หนาว
หนาวแล้วครับผม
บ่มี
เข่งตัวหนึ่งครับผม
โอ้เดี๋ยวไปเก่งตัวหนึ่งบาดนี้พ้นแล้วพี่น้อง เอา หาไปเรื่อยก็นอนน้องไม้เนาะ
ครับผม
เออตกไปเข่งไหมยับไปไกลกันนะ เอ้ยตกไปเข่งที่พี่น้องเอาหาไปเรื่อยพี่น้องได้มาหนึ่งแต้มแล้ว ติดตามเบิ่งน้องไม้เนาะ